มีเบียร์
វាមិន លំលើទេ
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ที่สวนลุงแอรี่นะครับเนี่ยวันนี้เราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราจะมา ตกปลาในสระนะครับ
เบียร์
สบายดำ
ครับวันนี้มือเบ็ดเราก็น้องเบียร์นะครับ เบียร์
เบียร์เบอะบะ
เบียร์ออยซิ่งครับ
เบียร์เบอะบะ
เบบนเต็ง
น้องเบียร์ออยซิ่งครับ
นะนะฮะ เดี๋ยวเราจะอดใจรอกันสักครู่
ทิมหมดเลย
เราใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับ
มือ ทิมหมดบ้านโอยด่ะ
เราคือมีง่ายแต่ ง่ายทันทีแต่
ทิมหมด
ว่าเราก็ละโรงทานอันนี้เหรอ
ตัวนั้นไม่
เพราะตอนนี้โรงทานหมดเลยสิ
เนี่ยนะครับที่เห็นดำๆนะเป็น เป็นปลอนะเป็นทุ่นนะครับ เบ็ด เป็นของอาจารย์จุ้ยนะครับ อาจารย์จุ้ยช่องนายจุ้ยหากินหมานอีสานบ้านทุ่ง
เรียกจะใช่ยังไง
อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม Subscribe ให้กับ ตาจุ้ยด้วยนะครับ
อ๋อ เรื่องเหรอ เราเธอโอ้ยแต่ว่า
เรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งตัว อ่า
มือ
อ๋อ
มาสิมวยให้
เออเบียร์ไปอยู่จริงใช่จ้อ
ลุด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 
ก็เอ้ยจ้าจริงจริงแต่ก็เอ้ยจริง
อ่า นี่เป็นผลงานฝีมือน้องสาวเราครับ
มันซิลเทนแหละ
น้องเบียร์เบอะบะนะครับ
โชว์หน่อยเบียร์โชว์หน่อย
นี่ครับโชว์เลยครับ
นี่
อ่าน้องเบียร์เบอะบะครับ
เบอร์ปะครับ
ตกได้ปลาดุกครับ
เบอร์ปะจนได้ครับ
โอเค วาง
เบอร์ปะจนได้ครับ
เอาฝั่งนู้นเอาครูมาให้หน่อย
งานสิบโมง
เออ
ใส่อะไรฝรั่งใส่เหยื่ออะไร
เบียร์เบอะบะครับ
อ่าประจำการนะครับ
ปลาดุกเผือกครับปลาดุกเผือก
เบ็ดคันละร้อยครับคันละร้อย
ว่าพอจะจุดสอบานแล้ววัน
เหยื่อหลุดเลยครับ เดี๋ยวซ่อมเหยื่อกัน
เหยื่อจิ้งเหลนนะครับเหยื่อจิ้งเหลน
โอเคได้อยู่จริงรีเลยนี่
อืม
อ๋อ พอจะซีนี่
นะครับ
มีเมียนเวะอยู่นี่เฮ้ย เนี่ยน้อย น้อย
มาเดี๋ยวเป็ด
เดี๋ยวเป็ดนู่นเลยตรงไหน เคยใช่ บิดอะไรขึ้นตรงไหน นี่เดี๋ยวเป็ดนู่นตรงไหน
อ้อยจะให้เจอ
ช่วยน่าจะเป็น
เมืองบ้านอ้อยจะเหย เดี๋ยวไปอาคากี่ไหม สีขาว
ก็เวียนอ้อยชั่วเหม็น
โอ้ยล่ะ อืม เสียความรู้สึกเลยเจ๊
แรงนะตัว
ตอนนี้ก็ลุ้นๆอีก อีกหนึ่งตัว
นี่นี่อืม ได้สลิปเดิน
เออ รีบไปกับเรียนยัง
สลิปเลย
รีบเลย
วายโยโยมมาลึแต่จังหวัดตอย
หัวใจอันยังวายหลังนี้
กูเออแค่คันทันได้จอ เดี๋ยวผมลองส่งไงส่งไงเลยได้กว่า
เวลาพี่ของเจ้า
บางจำยกตัวหมดปลาเอาเลยจ้ะ
ยกตัวหน้าลอยเลย
ไง ถึงตัวปลาปลา บอกปลาบอก
โน่
อันไม่จับอันนี้อันก็ถ้าแต่อันนี้โยก บ้านทำงานลงทุน
อ๋อก็ได้ตรวยเลยเลยกูเลย
เฮ้ย น่ะตรูสระนั่นเนาะ
เออ
โจรหมูเป็นหนังเลิงตัวนี้เลิงเกิด มันตรดได้ไง แล้วเนื้อได้นู่นเนี่ยแล้วจะรำหัวโจอ่ะtự hi tôi nói tự hi một tên là hôm tên là
ไว้มันดักทางเซ่เขาเห็น
เปียงแซ่น้อยตัวไตรไปเลย
เสียงที่ได้ยินนะครับเป็นการแข่งขัน
มอเตอร์ครอสครับ
มอเตอร์ครอส มันแข่งอยู่คนเดียวนะครับ ขับอยู่คันเดียวครับ
เบียร์เตะให้เบียร์ เบียร์เตะนั่นหนู เตียงอยู่ไหนเบียร์
อ๋ออันนี้พงมันก็เสริมครุ่งแต่
ไอ้มานี่ใบใบขแม่นะขแม่เยอะนั่นแกเขาอ่ะปนังมาโตนะบาทนี่ อะไรนี่ นะ เลนดอยเลยนึงแกเขาปนังมาโตบาท
เราจีแรงแรงบาพ้นนั่นสิ ถ้าอย่างการดูแข่งนี้คำปรางที่เขาที่ปรางวิน แท็กพวกโอ้ยจีลำพูนลำพูนเพื่อนกัน
แต่มือโรงเรียน
โตนึงโดยคลังไง
โอ้โห
มันคลังไงบางโอนไง โตนึง
โน่ ติด
ตัวก็นุกน้องสระข้างเขา รถออกน้องสระ
นี่ให้ไม่บางเงือบางเงือ
ปลา เขียว